วัสดีค่ะ
I will try.
สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะ
With this
พอดีจะให้เขาเปิดกระเป๋านะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อวานนี่บ่ได้ยังไม่ทันได้เปิดกระเป๋า ไปเดี๋ยวมามีให้ดูเดี๋ยวมามีให้ดูนะคะ ไปดูหนูเจสไปหา
Jen?
กระเป๋า
Jensen? Come.
Come the bag
What bag?
there you go have a look what mommy have for you นะคะ เออนี่อ้าวโอ้ยเย่เวสัน come on
Come with Jen. Jensen.
Go have a look นี่เลยค่ะ เอาของมาให้ลูก เออ ขอแสนใจเนี่ยเร็วๆขวดนะ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆหลวงพ่อป้าดหยิบเอาแต่ของมักเด้อบัดนี้ ลูกผู้ขาก็ได้
Food. Yeah.
You like this one?
I just want these. I like the
You like that?
I like the spicy ones.
ป้าดหนูเจสหนูเจสสิ่งที่หยิบเอานั่นก็คือ
Yeah. I
ปลากระป๋อง
What's that?
Split it. We're gonna split the Yeah.
หยิบปลากระป๋อง
Did you bring the thing that you were like?
Put down the sound of the TV, please.
Like the video now, so you can look.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนมันมีของของกันเลย
I say mom to bring the candy too.
Yeah. Mom.
Yeah.
Yay.
Let's stick to pick one that one.
Jensen, you will eat all of this with Jess or what?
เอออ่ะมือเจ้าขาสวัสดีทุกคน เลยนะคะ
Yeah, I'm gonna eat this all with Jess.
Oh my god.
ป๊าดหลวงพ่อใส่เบิ้ง
<laughs>
Show first, show first where
Come again.
ป๊าดหลวงพ่อ
I will do some photo.
เบิ้ง
Sit with Jess.
ใส่หลวงพ่อได้อะไร
Okay, you guys show me the stuff, okay?
หลวงพ่อเอาแต่ขนมบาทนี่เออบาทนี่หนูเจ็ดเอาแต่ของกินอันปลากระป๋องจังสันมูเจ้า เออ เออ
Ah, it's a milk one.
เออเออเออ
Show me the stuff you got.
ขวดกินแล้วนมอัดเม็ด เออ มูเจ้าค่ะ
Jensen and Jess. Okay.
น้องๆอยู่กับใครตอนนี้อยู่กับนางบีค่ะ ปกติ
Okay, I give the photo.
เวลานาง บีกลับเมืองไทยน้องๆก็อยู่กับพ่อเขานะคะ
Yeah.
แมนจ้า บ้านใครคะสวยจัง บ้านนางบีเอง ค่ะ
I'm gonna open it right now.
บ้านนางบีจ้านางบีเช่า
You will eat all?
ค่ะ
Yeah, I wanna eat this. Why? That's so spicy.
ขนมจากเมืองไทยแมนค่ะ
Okay.
เบิง เอ้
What else you got in there?
ยเนาะ
This is fish, right?
สาหร่ายของมักเพลิน
But it's a dry fish, maybe you like.
หลวงพ่อ หอบเอาหอบเอา หนูเจสเขาก็เอา หนูเจสได้หนูเจส show me what you got before on the floor พูดหนูเจสได้ปลากระป๋องค่ะ ของมักเพลินนั่นก็คือปลากระป๋อง <laughs> หนูเจสเขาสิเอาแต่อันแนวของกินเนาะมะเจ้าเนาะคนมาจากเมืองไทยนะคะ ทุกคนค่ะที่ทุกคนได้เห็นในกระเป๋านี่คือ
What?
Red colored noodle.
ตอนกลับจะให้เด้อนั่งบีเป็นไปบ่ได้ค่ะเอี้ย <laughs> นะที่นั่นเวลากี่โมงแล้วคะ เร็วกว่าเมืองไทย3ชั่วโมงค่ะ ทุกคนเร็วกว่าเมืองไทย3ชั่วโมงนะคะ หลวงพ่อคือแม่100%แมนค่ะ
That's something I already opened.
เด็กๆมีโอกาสจะกลับไปอยู่ไทยไหม เขาบอกแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเรียนจบเขาก็กลับไปอยู่กับแม่ที่เมืองไทย นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ
What is that? Oh, that one.
เออถ้าเกิดว่าเขาเรียนจบเขาก็กลับไปหาแม่ เขากลับไปอยู่
Thank you, Mom.
เขาจะกลับไปหาแม่นะคะ เขาที่กลับมาอยู่กับแม่อยู่เมืองไทย นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกสาวมาเฮ็ดอหย่าง How you do? What you say before? เพิ่นยังมา ขอบคุณมาม
She won't show on the camera, that's why.
ี ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะพระเจ้าขาเพิ่
Okay. Come on.
นมา แล้วเขามาแบบว่า
Come on.
เขาแบบว่าขอบคุณมามีแล้วมามีอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะ นั่นก็คือเมเนาะก็อยากอวดลูกเนาะทุกคนเนาะโอ้ยสิฮอด200,000ใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
Come on, I do the food.
แมนค่ะ
Thank you, Mom. Spicy.
Wait, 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 wait. Okay. Love, turn to me because I see your ass now. <laughs> Okay.
โอ้ยเนาะอันผู้ถ่ายวิดีโอก็อยู่พุ่นเนี่ยพระเจ้าขาคนถ่ายวิดีโออยู่นู่น เขาขอบคุณหมามีนะคะพระเจ้าขา
Oh my god, this is long.
ขอบคุณมากๆเลย หนูเจดยิ้มตาหักมาสัน
Ready, ready, ready? Wait.
หลวงพ่อได้กินเนื้อสัตว์หรือยัง
Wait, I will do video.
ยังค่ะ เขาไม่ค่อยกินพระเจ้าค่ะ
Why is so long?
คื
It's almost touch the floor.
อ พ่อเขานะคะพระเจ้าค่ะเขาก็เริ่มอยากจะให้ลูกได้กินเนี่ยหัดกินบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างสี่นะคะพระเจ้าเนาะแต่ก็อยู่ที่ตัวเขาอีกนะคะ ว่าเขาสิกินได้หรือบ่ได้นะแต่ส่วนมากเขาไม่กิน เนาะพระเจ้าเนาะเขาลองเขาก็บ่กินอย่างสี่ไหม
Is nice? Oh my god.
ลูกชายคนโต
Oh my god.
ฟังสวยออกใช่ค่ะ ลูกชายคนโตของบีพูดสวยพูดลาว พูดไทยได้หมดเลยค่ะ